คะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวหลังจากที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะสามวันดูซิคุณครูจะถามเด็กๆใหม่นะคะ ว่าเด็กๆอยากมีอาชีพอะไรนะคะ โตมาอยากมีอาชีพอะไรอ้าวน้องสุพีมค่ะอยากเป็นอะไรคะ
เป็นทหารครับ
โอเคค่ะ ไปค่ะอ้าวน้องฟาร์มนะคะ อยากเป็นอะไรคะ
เป็นเอออฟเต
อะไรนะคะ
เป็นเอออฟเต
แอร์โฮสเตสค่ะ โอเคอาฟ้าใสแล้วคะ
หนูอยากเป็นคุณครูค่ะ
เก่งมากค่ะ ก้าวไกลครับมา หนูอยากเป็นอะไรครับ
ทหารครับ
โอเคครับไป น้องวิวมา น้องวิวอยากเป็นอะไรครับ
ตำรวจ
ตำรวจเหรอครับ โอเค แต่ใส่ชุดทหารมาเหรอเนี่ยอ้าวเป็นตำรวจหรือทหารเนี่ย
ตำรวจ
โอเคตำรวจไปอ่ะน้องน้องเนสล่ะคะ อยากเป็นอะไรคะ
เป็นคุณหมอ
ฮะ
เป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอค่ะ
คุณหมอค่ะ
อ่า คุณหมอพยาบาลได้ทั้งนั้นเลย อ่า น้องวิว น้องบูมล่ะคะ อยากเป็นอะไรคะ
หนูอยากเป็นเจ้าหญิง
เป็นเจ้าหญิงค่ะ อ่าไป น้องเพลงอยากเป็นอะไรคะ
แต่หนูอยากเป็นเจ้าหญิง
อยากเป็นเจ้าหญิงเหรอคะ โอเคค่ะ เอาออกจากปากอะไรน่ะ อ่าน้องวิวมา อ่าน้องออโต้มาลูก อยากเป็นอะไรครับ
เป็นฮีโร่
เป็นฮีโร่เหมือนเดิม อ่าเก่งครับไป อ้าวใบบุญมาค่ะ ใบบุญอยากเป็นอะไรคะ
คุณครู
เป็นคุณครูหรือเป็นนางงามคะ
คุณครู
เป็นคุณครูหรือนางงามคะ
ครู
คุณครูเหรอคะ <laughs> อย่าดุครูสิคะลูกอ่าไปนั่งค่ะ อ้าวอยากเป็นอะไรครับ
เป็นนักมวยเป็นนักมวยครับ
เป็นอะไรนะ
เป็นนักมวยครับ
ถอยหลังไปหน่อยไม่เห็นชัดเลยเนี่ย
เป็นนักมวย
เป็นนักอะไรนะ
เป็นนักมวยครับ
เออ เป็นนักมวยครับ โอ้โหหล่อมากเลยลำบึกไป เอาไปนั่งครับ อ่าณโดนอยากเป็นอะไรณโดนโตมาอยากเป็นอะไรครับ
นักดำเพลิงครับ
นักดับเพลิงนะคะ โอเค เก่งมากครับอ่ะ E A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  E E E A E A E A A A E A E A E A A A E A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  ต่อยมวยเร็วๆต่อยแงไอยกขาแงแงแล้วแงแงหมุนด้วยหมุนตัวด้วยหมุนตัว หมุนตัว หมุนตัว เออ หันหลังด้วยหันหลังด้วย